สวัสดีค่ะ พบพ้อกับช่องนางเอกฟินแลนด์อีกแล้ว หลังจากที่กลับมาจากไปเที่ยว นางก็ได้พาพี่น้องมากินอาหารแซ่บๆคือเก่านี่แหละจ้ะ เริ่มต้นด้วยตำบักหุ่งกับแกงเห็ดปวกเลยจ้ะ ไปเก็บหมากไม้ มาฮอดบ้านมื้อก่อนนี่ นางก็ไป ระหว่างทางที่เดินทางกลับบ้านนะ น้องเพิ่นส่งข้อความไปถามว่าไปเก็บหมากไม้นำบ่ สิฮอดบ้านจักโมง นางก็เลยตอบตกลงว่าไป เพราะว่ามันสิเบิดฤดูหมากบลูเบอร์รี่แล้วจ้ะ นางก็เลยตกลงไป ไปก็เลยได้เห็ดมาจ้ะ มาแกงเห็ดสู่พี่น้องกิน มาจ้ะ มากินนำกันเลย เว้าหลายแล้วมันสิบ่แซ่บ ข้าวเฮาจ้ะ ข้าวเจ้า ซิดใส่ซอสไว้ ตำบักหุ่ง บ่มีผักหยังจ้ะ นางบ่ได้ไปห้าง บ่ได้ไปหยัง เบิ่งซ้อนนางเนาะค่ะ ซ้อนก็จะมันแต่จากหัวเนาะ ซ้อนหัก เอาไว้ขูดเกล็ดปลา ขูดจนว่าซ้อนหักจ้ะ เผ็ดขนาดเลยจ้ะ ไปเมื่อวานนี่นางได้สองถังจ้ะ ไปเล็ม หม่องเล็มก็เล็ม หม่องตักก็ตัก พอมีอยู่จ้ะ ก็พอได้เล็มอยู่ แต่ว่าอาทิตย์หน้าก็สิเบิดแล้วล่ะจ้ะ เบิ่งทรง ไปเที่ยวก็บ่มีคลิปมีหยังเนาะจ้ะ บ่ได้เฮ็ดคลิป เฮ็ดยากนางก็เลยบ่เฮ็ด แกงใส่ยอดบักบวบจ้ะ แกงหน่อไม้ใส่ยอดบักบวบ โอ้ ยอดบักอึ นางก็ได้ ยอดบักอึที่เฮาซื้อไว้นั่นล่ะจ้ะ ซื้อไว้แล้วนางก็ใส่ช่องฟรีซไว้ อากาศเริ่มเย็นแล้วมาจากนางว่า 15 องศา นี่ 17 จ้ะ ยับมาสอง ฝนตกพร้อมนี่นี่จ้ะ ตกเบิดมื้อเบิดเว็น ไปเที่ยวก็ม่วนม่วนน่ะพี่น้อง นางละมัก นางบ่เคยนั่งเรือเทื่อเนาะ บ่เคยนั่งเรือใหญ่จักเทื่อ ย้าน นางย้าน บัดนี้คันแม่นผัวชวนไปอีกนางสิไปเลยล่ะจ้ะ นางมัก สะออนเหล้าสะออนเบียร์เนาะพี่น้อง คือพ่อใหญ่ก็ขนมาว่าซั่น พ่อใหญ่ซื้อมาสี่ลังพุ้นนะจ้ะ ซื้อเบียร์มาสี่ลัง ให้ลูกชายสอง เจ้าของเอาไว้สอง นางก็ซื้อมากันจ้ะ นางซื้อไวน์มา ซื้อขวดมาตั้งไว้ มาเบิ่ง มันเผ็ดพี่น้อง บ่ได้กินบักพริกหลายมื้อจ้ะ ว่าบ่ได้กินก็ได้กินอยู่เนาะ ไปฮอดกัวเปียว กัวปิโอ กัวปิโอ กัวเปียวนี่แหละ ก็ไปกินลาบอยู่บ้านลุงเนาะจ้ะ แล้วก็ไปเฮลซิงกิ ก็ไปกินก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ไปกินตำแตงอยู่บ้านน้องเขาอีกจ้ะ ได้กินบักพริกอยู่ มาบ้านหมู่บ้านนี่พี่เพิ่นก็ ตอนเช้าไปกับคนหนึ่ง ตอนบ่ายไปกับอีกคนหนึ่งจ้ะ ไปก็ได้ป่าละถังหมากไม้นะ นางคัดบ่ทันได้เสร็จหรอกจ้ะ เผ็ดค่ะพี่น้อง เผ็ดคักอีหลี มาแล้วป้าแล้วพี่เพิ่นพากันก้อยซี้นกิน ก้อยซี้นกินแล้วก็กินเหล้ากินเบียร์กันเนาะจ้ะเนาะ นางก็กินเบียร์กับไวน์ นางเมา บัดกลับขึ้นมาบ้าน นางขี่จักรยานไปกินเนาะ ขี่จักรยานไปกินบ้านเพิ่นจ้ะ แต่พัดเข้าป่าบ่ได้ไปกินข้าวนำเพิ่นจักเทื่อ เพิ่นก็บ่ค่อยได้กินจักเทื่อ เหล้ายาก็เพิ่นก็บ่ได้ค่อยได้ซูมคือกัน เพิ่นก็เข้าแต่ป่า บัดกลับขึ้นมานางจะสู่ฟัง นางจักรยานล้ม แขนนางซ้ำปื้อๆอยู่เนี่ยจ้ะ ศอกนางเนี่ย ศอกนางซ้ำปื้อๆอยู่ นางบ่กล้านุ่งเสื้อแขนสั้น นางย้านพ่อใหญ่เห็น ย้านลาวไห้ ลาวบ่ทันได้เห็นเทื่อนี่จ้ะ นางขี่น่ะ ตอนขี่น่ะว่าเป็นหยัง ตอนที่จอดน่ะจ้ะ มาฮอดบ้านหั่นน่ะ ฮอดหม่องจอดรถน่ะ นางเบรกซาวเดียว หัวสักกระเทียมกินเลยนาง ล้มป่องงองเลย นางบ่กล้าเอาโซ่จ้ะ เพราะว่าพ่อใหญ่ลาวเบิ่ง ลาวเบิ่งนางลาวสิเห็น เมาบ่รู้เรื่องอีหลี ลุกกินเมาแล้วลุก นางก็มานอนตี 2 ลุกขึ้นมา 8 โมงมาคัดหมากไม้ คัดหมากไม้ได้บึดหนึ่ง กลับเข้าไปนอนใหม่จ้ะ ตื่นมา 5 โมงฝนตก ก็มาคัดต่อแล้วถังหนึ่งจ้ะ คัดแล้วถังหนึ่งแล้วก็แพ็คเข้าตู้เย็นไว้คือเก่านั่นแหละจ้ะ แล้วถังหนึ่งเหลือถังหนึ่ง ก็ค่อยได้มาเฮ็ดกินจ้ะ เห็ดน่ะเก็บมาหลายนี่จ้ะ มันดอกบานเนาะ ทั้งดอกบานทั้งมันมุ่นล่ะจ้ะ คือจั่งเพิ่นว่ามุ่นปานเตเห็ดแล้ว นางเก็บ นางเห็นนางก็เอาใส่ถุง แล้วก็มัดใส่หูคู่น่ะจ้ะ หิ้วไปนะ โอ้ย ฟัดมุ่นเอเล่ คือจั่งเขาว่ามุ่นปานเตเห็ด มุ่นคักมุ่นแน่เห็ดก็ได้ เบิดภารกิจปีนี้แล้วจ้ะนาง มีหมากไม้ไว้พ่อใหญ่กินแล้วดีใจแล้ว ว่างหั้น โอ้ คิดยากอยู่ก่อนสิไปเที่ยว สิไปหาหมากไม้ทางใดน้อให้พ่อใหญ่กินว่าซั่น เพราะว่าพ่อใหญ่ลาวกินทุกปีจ้ะ ตั้งแต่ผัดนางมาอยู่ลาวกินทุกปี นางเก็บไว้ลาวกิน น้องเขาโทรเอิ้นก็ดีใจอยู่ดอกจ้ะ โทรเอิ้นไปนำเขา นางก็ได้ถังหนึ่ง นางก็ได้หมากไม้บ่งาม บ่ขายซ้ำ หนูบ่ขายดอกพี่ หนูจะไว้กิน บ่งามว่าซั่น หน่วยเลือกหน่วยเสียถิ่มหลายว่าซั่น เพิ่นว่านะ เพิ่นเลยบ่ขาย เอาไปย้านลูกค้าเขาตี นางก็เลยสิบ่กิน นางก็เลยสิขายจ้ะ โอ้ นางก็เลยสิบ่ขาย นางเลยสิกิน สิตั๋ว เว้าผิดเว้าถูกอีกแล้ว ห่างกล้องโดนมือ เป็นเขินๆ กล้องบ่เนี่ย <laughs> กินข้าวแล้วก็จะได้ไปบ้านลูกสาวพ่อใหญ่จ้ะ ลูกสาวเพิ่นซื้อตู้เย็นใหม่ จะได้ไปเฮ็ดหยังบ่ให้ลูกสาวเพิ่นพ่อใหญ่ก็ได้ นางว่าสิบ่ไปแล้ว พ่อใหญ่ลาวอยากให้นางไปนำ บักหลานน้อยน่ะจ้ะ บักหลานน้อยลาวน่ะมันถามหานางดี ลาวเลยอยากให้นางไป แซ่บๆ จ้ะ นางเมานำ นางกินหยังเป็นไงพวกนางเลยเอาตำเผ็ด ตำบักหุ่งเผ็ดๆ แต่เก่านางก็แฮ่งกินเผ็ดอยู่ดอก นางมาเมานางก็ตำฟาดลงบักพริกให้เผ็ด โอ้ย เจ็บศอก ซ้ำหลายอีหลีนี่ก็เป็นวงเบิ่งเกิ่งเลย เมื่อคืนนี่ก็เลือดยิ้มเลย นางลูบเบิ่ง แต่ว่านางเอาโซ่บ่ได้ <laughs> ความเมาเป็นเหตุ คันแม่นพ่อนางว่าน่ะกินบ่ฮู้จักประมาณตนสูโลดเด้ คันแม่นพ่อนางว่าให้ เผ็ดค่ะพี่น้อง เผ็ดแต่ก็แซ่บ บ่น้อค่ะ นางบ่ได้ซื้อ งวดนี้บ่ได้เงินนางเลยเลข ซื้อรอบใดก็ถืกเทื่อละตัว ซุยหน้าซุยหลังอยู่หั่น ซื้อหัวมันตัวงวดนี่ สำหรับคลิปนี้นางกะพาพี่น้องมากินข้าวกับตำบักหุ่ง แกงหน่อไม้ ใส่เห็ดปวก ใส่เห็ดอันแดงเลยจ้ะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องนางเอกฟินแลนด์คือเก่าเด้อจ้า สวัสดีจ้า